วเข่าแล้วก็เป็นกระดูกกันทับเส้นเนี่ย มันก็เลยลงหัวเข่าข้างนี้ ยามลุกยามนั่งลำบากลำบาก ลุกขึ้นก็ยากลำบาก ปวดหัวเข่า เป็นหัวเข่าเสื่อม หมอเขาบอกเป็นหัวเข่าเสื่อม ก็เป็นโรคหอบหืด เป็นกระดูกทับเส้น เป็นไขมันในเลือดอีก โอ้ย หลายโรค หลายโรคแฮง นี่ก็กินยาอยู่นี่ เห็นบ่นี่ ยาลดไขมัน แต่หมอเขาให้มากินน่ะ ยาลดไขมันน่ะ เห็นบ่นี่ ยาลดไขมัน เพราะว่าเขาไปตรวจพ้อไขมันในเลือด นี่กินยาลดไขมันอยู่นี่ เห็นบ่ ยาลดไขมัน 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 เป็นโรคหอบหืด แล้วก็เป็นโรคอันนี้ หมอเลยตรวจเลือดแล้วเจอไขมันในเลือด 120 เขาก็เลยให้กินยาลดไขมัน เดี๋ยวสิกลายเป็นอย่างอื่น เขาว่าสิกลายเป็นสโตรก ก็เลยนั่นน่ะ ถามคุณหมอว่าคุณหมอสโตรกเป็นจั่งใดอะ คุณหมอว่าสโตรกนี่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ว่าซั่นเขาว่า สวัสดีค่ะ คุณสมใจ เป็นสโตรกว่าซั่น หวัดดีค่ะ คุณดา ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณดา Hello my friend มาอุย howdy thank you you so much welcome the my house Duangduean thank you มาแล้ว มาแล้ว come back แล้ว ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ เด็กติดเกม สวัสดีค่ะ คุณมินตรา สวัสดีค่ะ ลุงมิตร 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 <coughs> ลุงมิตรก็เป็นลุงนิดไปพุ้นน่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ 3 ล้านดวงใจ 2 ล้านดวงใจพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ สวัสดีค่ะ ลุงโหมด เลิฟ 3 ขอบคุณหลายๆ เด้อ ลุงโหมด ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ ลุงโหมด โอ้ย สวัสดี ได้แต่ดีซื่อๆ เป็นแนวนั้นเนาะ งูกินหางกินกลางตลอดตัว บ่เซาจักเทื่อเลย บ่ผ่านจักเทื่อ ไปบ้านอยู่สองคืน กลับมา ผ้าหลายหลายกองท่วมหัวยันมืออยู่ มาเร่งรีดผ้าให้เขาเจ้าอยู่ ทันแล้วอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรง